ใครที่มาขอ พรมาขอโชคขอลาภที่วัดนี้ทุกคนได้สมมาตรปรารถนา
ส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยว่ามาขอพอ ส่วนใหญ่จะมาขอนู่นขอนี่ขอนั่นแต่ว่ามันเป็นเมื่อก่อนเคยได้ยินนะเคยได้ยินนะว่าพวกมาขุดมาอะไรเขาเจอกันบ่อยเขาเจอดีกันหมดแหละ
เจดีย์
เจอดีที่เนี่ยเจอดีของเก่าก็รู้กันอยู่
เล่นเพนปักป่าลาบเลยใช่ไหม
ผ่าป่าแน่นอนเห็นคนเก่าคนแก่ว่าเพ่งกันป่าลามน้ำบานเลย
เจดีย์วัฒนธรรมที่อาจารย์พูด
เป็นยังไงบ้างครับพี่วัดนี้พอเล่าให้คร่าวๆฟังได้ไหมครับว่าเป็นยังไง
ก็ ตอนผมเด็กๆอะนะ
ในฐานะที่ พี่เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหม
ก็บ้านผมอยู่ข้างหลังเนี่ยวัดกุดีทองมันติดกับวัดกุดีทองไงเมื่อก่อนมันรกมันล้างก็มีเงี้ยอย่างที่เห็นเงี้ยปลักพังอ่ะมันไม่มีการเข้ามาบูรณะบูอะไร
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็มีอย่างเงี้ย มีเจดีย์หลายองค์
ครับผม
นี่ก็เจดีย์นะ
นี่ก็เป็นเจดีย์ใช่ไหม
อ
ใช่
กองดินเนี่ย
ืม
มันไม่ใช่กล่อง <laughs> เจดีย์เลย
เป็นเจดีย์เลย
เนี่ยเจดีย์เลย
ถ้ารื้อถ้าอะไรบูรณะน่าจะโอเคใช่ไหม
สวยเลยน่าท่องเที่ยวมากเลยแหละน่าท่องเที่ยวมากเลย
อืม
เมื่อก่อนตอนผมเด็กๆย้อนกลับไปตอนนี้ผมก็47แล้วถ้าย้อนกลับไปสัก30
ครับผม
ปีผมยังมาขี่วัวขี่ควายเล่นกลางทุ่งอยู่เลยแต่ตรงนี้มันรกมันเลย
ครับผม
ตอนจีปะทงจีปะถะอะไรเนี่ย ถามว่าเนี้ยเขาอยู่มานานแล้ว
อืมรอยเขาขุดแล้วฮะ
ใช่
ขุดหาสมบัติ
ขุดหาสมบัติแต่สมบัติจะเป็นพระหรือเป็นอะไรเราไม่รู้
โอ้
อ๋อ
เนี่ย
เป็นโพรงเข้าไปใช่ไหม
ไม่น่าใหม่มันเป็นนานอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันสไลด์มาแล้ว
ขุดนี่คือรอยขุดเป็นการขุดหา สมบัติ
ใช่
คือพี่ฮะอยากจะถามหน่อยว่า
ครับ
เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างที่ว่ามาขออะไรนะ
โอ้ถ้าเป็นความเชื่อของคนแถวนี้เขาเชื่อมากเลยเขาจะไม่ลบหลู่ที่นี่เป็นวัดเก่าแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ย ที่มาที่ไปแต่ถามว่าความน่ากลัวมีแน่นอน เพราะกลางคืนมันมืดมันล้างอะไรเงี้ยถามว่าถ้าคนละแวกนี้เขาอาจจะรู้แต่ผมเองอะผมไม่เคยมากล้ามาเดินลองค่ำคืน
พี่อยู่แถวนี้พี่เคยได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินข่าวว่าบ้านพี่อยู่ตรงข้ามรั้วนี่เลย
ใช่ เนี่ยแหละมันสุดไปก็วัดกุดีทองอ่ะ
อ๋อเหรอ
วัดกุดีทองแล้วมันติดต่อกันหมดเลย
วันพระวันอะไรต่างได้สัมผัสอะไรไหมหรือว่าได้เจออะไรไหม
ตัวผมเองไม่เคยเจอถ้าถามว่าคนเก่าๆแก่ๆไม่เคยไปเล่นคืนนะก็เคยเมื่อก่อนเขามีพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มาขี่วัวขี่ควายเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
อืม ครับผม
แต่ว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเคยได้ยินนะเคยได้ยินว่าพวกมาขุดมาอะไรเขาเจอกันบ่อยเขาเจอดีกันหมดแหละ
เจดี
อืม
เจอดีที่เนี่ยเจอดีของเก่าก็รู้กันอยู่
เพ่นปักป่าลาบเลยใช่ไหม
ผ่าป่าแน่นอนเห็นคนเก่าคนแก่ว่าเพ่งกันป่าลามน้ำบานเลย
โอ้
ปีที่แล้ว
โอ้อายุนี่กะฐานจะไม่ได้เลย
อันนี้คือฐาน ศาลาเป็นโบสถ์ใช่ไหมที่เท่าที่ดูเนี่ยเป็นฐานโบสถ์ปะ
<laughs> ตอนผมเกิดมาก็เห็นจะเคลียร์นะผมไม่รู้
โอ้น่าจะอายุ 500 ปีได้ปะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นข้างหลังจะเป็น
น่าจะเกินนะ
คือเจดีย์
เกินใช่ไหม
น่าจะเกินนะผมคิด
นี่น่าจะเป็นโบสถ์
คร่าวๆนะ
นี่ด้านหลังผนังจริงกับต้นไม้
500 ปีเลยนะ
ผมว่าน่าจะเกินนะ
โอ้ดูต้นโพต้นนี้สิ
ดูหุ้มไปเลยป่ะ
ครับ
หุ้มไปเลย
ต้นโพโตหุ้มไปเลยอ่ะ
นี่ถ้าเปรียบเทียบอะไม่ทิ้งกับวัดมหาธาตุเลยนะ
ครับ แล้ว ทำไม พระพุทธรูปเจของไม่มีเศียรฮะ
ผมก็ไม่ทราบครับผมก็ไม่ทราบนะ
น่าจะหายไปตามกาลเวลาหรือว่าล้มทับกัน
ผมไอ มีส่วนผมก็คิดอย่างนั้นถามว่ามาโดนตรงโดนตัดผมว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ใช่ไหม
น่าจะโดนแบบถล่มลง
เนี่ยเอา ผมว่าน่าจะตามเวลานะดูองค์ท่านนี่ไม่มีรอยแบบว่าถ้าเป็นโดนตัดโดนอะไรมันต้องเฉียงๆนี่เหมือนกับรอย
ไม่ใหม่ ตั้งแต่นู้นน่ะตั้งแต่
แบบว่า
น่าจะเป็น ถล่มลงมา
ประมาณนั้นนะครับนั่น
แล้วก็มาโดนเสียนหัก
น่าจะเป็นวันการเวลามากกว่าดูยังเป็นรอยนี่อยู่เลย
แล้วรอยนี้ฮะคิดว่ายังไงฮะ
รอยนี่มันเรียบเสมอเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่โดนตัดหรอก
หรือว่า หรือว่าเป็นต่อ
ผมว่าน่าเป็นต่อ
เป็นต่อเนาะ
เพราะดูเราเปรียบ
แกะมาแล้วมาต่อเอา
เนี่ยเราดูเปรียบเทียบนี่สิใช่ไหม
รอยต่อ
นี่มีรอยว้าวสองฝั่ง
น่าจะ
ครับผม
น่าจะเป็นต่อครับแน่เลย
เป็นต่อ น่าจะไม่หักนะน่าจะต่อ
นะครับเนี่ยนะสองฝั่งนี้
นี่สันนิษฐานถูกต้องเลยเนี่ย
สองฝั่งนี้เห็นไหม
ใช่ใช่เห็นไหม
น่าจะเป็นต่อ
มีรอยบากอยู่เนี่ย
พระพุท
ใช่รอยบากครับเนี่ยสั้นๆ
ไม่ใช่
ธรูปองค์นี้ทำจากหินอะไรฮะ
น่าจะหินทรายเนาะ
หินทรายครับหินทรายหินทราย
หินทราย
หินทรายนะ
หินทราย วันเวลา
วัตถุหินทรายก็อยู่ในพื้นที่
ใช่
ก็ส่วนใหญ่ เสียนน่าจะมีโดนเก็บไปแล้วอาจจะอยู่ที่
ไม่ได้
พอมีตำนานเรื่องเล่าของวัดนี้ไหมฮะ
กรมศิลปากร
นี่ผมไม่ทราบดีกว่า <laughs> ผมไม่ทราบเดี๋ยว
ไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าล่วง
ไม่กล้าเอ่ยดีกว่า บางทีเราอาจจะพูดผิดพูดถูกเราไม่กล้าเอ่ยดีกว่า
อืม แต่ ได้ยินข่าวว่า ใครที่มาขอ พรมาขอโชคขอลาภที่วัดนี้ทุกคนได้สมมาตรปรารถนา
ส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยที่ว่ามาขอเพราะ ส่วนใหญ่จะมาขอนู่นขอนี่ขอนั่นแต่ว่าโชคลาภเนี่ยไม่น่าหรอกคือถ้าเป็นสุขภาพ หรือเดินทางหรืออะไรเงี้ย ดีครับ
อืมไปพาพวกเราไปดูข้างหลังหน่อยฮะ
ได้ ข้างหลังมันก็ ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่ลาดดินขยะแต่ว่าด้านนี้ก็เป็น ตรงนี้จะเดินไปนะมีงูอยู่ตัวหนึ่ง
เอาเหรอ
เห็นที่ขาวว่างูเจ้าที่เมื่อกี้เดินมาโผล่ตวง
อ๋อเหรอ
นี่อยู่ในซอกนี้อยู่ซอกนี้
อ๋ออาจารย์เดินเข้ามาแล้ว
ผมเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินเข้ามา
มาเจองูอยู่ตรงนี้
นี่เลื้อยพบเลื้อยมาเลื้อยมาโชว์หน่อยแล้วเลื้อยเข้าไปรู้ต่อ
ตรงนี้นะฮะ
มาเจอ
งูอะไรครับพี่
ไม่รู้กัน
ตัวใหญ่ไหม
2 นิ้วได้แต่ยาว
โอ้เหรอ
เดินไหวอยู่กับอาจารย์ขาวเนี่ย เดินไหวโอ้บอกอาจารย์ลงมานะเขาเลื้อยไปเลย
อืม
เลื้อยไปอยู่เงี้ยทำเงี้ย แล้วพอเดินอ้อมอาจารย์บอกว่าอย่าไปยุ่งเขา
เขาเลยวิ่งเข้ารูตรงฐานโบสถ์ใช่ไหม
พออาจารย์ขาวว่าอย่าไปยุ่งเขางูเจ้าที่พอเลื้อยกลับแล้วก็มุดหายไปเลยเนี้ย
อืม
ตัวสีน้ำตาลตัว2 นิ้วได้แต่มันยาว
ครับผม ก็ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือมีร่องรอยการขุดสมบัติเนาะ ของฐานเจดีย์ แล้วก็ซากปรักหักพัง ซึ่ง เท่าที่ผมดูตั้งแต่ทางเข้านะพี่ ก็จะมี อิฐ นะ ตั้งแต่ทางเราเดินเข้ามาข้ามคลองมามันจะมีอิฐตั้งแต่นู้นเลยยาวมากแสดงว่า
น่าเป็นแนวกำแพงอะไรสักอย่างนะคิดนะ
เป็น แนวกำแพงแนวอุโบสถเก่า
อะไรประมาณนั้นนะ
เหมือนอุโบสถนี่ด้านหลังพระพุทธรูปอย่างนี้ใช่ไหมข้างนั้นเป็น
ข้างโน้นตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่นู่นเลย
ปกตินะ นี่ มันเป็นคลองด้านหน้า
ใช่
อยุธยา มัก หันหน้าโบสถ์หน้าวัดหน้าบ้านเข้า
ถูกมันอยู่หน้าคลอง
ข้าคลองจริงตัวนี้ สันนิษฐานถูกต้องแล้ว เหมือนกับสมัยทุกวันนี้หันเข้าทางรถยนต์ทุกวันนี้สมัยก่อนโบราณอยุธยา
นี่ฮะ ปัจจุบันก็
ต้องหันหน้าหาคลอง
คือ หาคลองเพราะว่าเส้นทางเดินเรือ
ซากโบสถ์เนี่ยก็ ปรักหักพังไปแล้วเนาะแล้วก็เหลือเฉพาะ เจดีย์ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านโน้น มีเจดีย์ล้อมรอบแต่ปัจจุบันก็คือยังรกร้างอยู่
มีรางวัล
สาธุเจ้าที่ทางขอถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ มานาสตอรี่แล้วก็
อาจารย์ตุ๊ก อาจารย์ตุ๊ก
ขอให้คลิปปังๆดังๆ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะฟ้างมากเลยนะโบสถ์นะ
ใช่ครับนี่ฮะยังมีร่องรอยของ เจดีย์
น่าจะฟ้างมากเลยนะโบสถ์ใหญ่
นี่ฮะยังมีเนี่ยพี่ดูดิ แถวนี้ยังเป็นเนี่ยยังเป็นกองอิฐเนาะ
กองอิฐกองอะไรอยู่เลย
แสดงว่าตรงเนี้ยเคยเป็นอุโบสถเก่าคิดว่านะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ายาวมาทางโน้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ทางนี้อาจจะเป็น footing คลองใหญ่ แต่กำแพงอะไรพังลงตามกาลเวลา400-500 ปี น่าจะนานมากแล้วสมัยนู้น
ไปเราออกไปกันครับนี่ฮะ เนี่ยดูอิฐดิดูอิฐมีอิฐมีอะไรต่างๆ เนี่ยแถวเนี้ย
กำแพง
ตอนนี้ก็ยังเห็นเป็นคลองน้ำอยู่แต่ว่า เนาะก็ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเขาใช้สัญจร นี่ฮะก็ นี่ฮะมีรอยอิฐเนาะ ในแนวนี้น่าจะเป็นอุโบสถหลังใหญ่นะเป็นโบสถ์หลังใหญ่นะ
ใช่ดูแล้วฟ้างอ่ะนะหลังใหญ่ดู
ครับไปถึงนู่นเลยต้นโพที่เป็นหลังนะ
ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนจะสวยมากข้างหน้าเป็นคลองอ่ะ
ครับ ข้างหน้าเป็นคลอง
แต่ตอนนี้แบบว่านานวันเวลาก็เป็นทุ่งนาสักครึ่ง
อื
<laughs> เป็นทุ่งนาสักครึ่งนะ
ม นี่อันนี้เป็นคลองน้ำใช่ไหมไป
ใช่
ด้านโน้นเลย
ออกไปนู่นจะไปทะลุคลองเมืองแล้ว
คลองเมืองนะ
คลองเมืองฝั่งโน้นแล้วไปทางนี้เป็นลพบุรี
อ๋อ อืม
ไปออกเนี่ยทะลุไปเนี่ยไปโผล่มันเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยอะไรมา ไปเงี้ยออกคลองเมืองคลองเมืองอยู่ข้างหน้าเนี่ยถึงคลองเมืองแล้ว
โอ้โหครับ นี่ฮะคลอง
เนี่ยทะลุไปหน่อยเดียวคลองเมืองแล้ว
นี่คือคลองน้ำสมัยคนโบราณใช้สัญจรเมื่อสมัยโบราณนะตั้งแต่500 ปีที่ผ่านมา
ปกติครับ แม่น้ำลบ
วัด
น้ำได้ พายเรือมาจะดีครับ
เนี่ยน่าจะเป็นฐานเจดีย์ตรงเนี้ย โน่นต้นโพ นี่ก็เป็นคลองโบราณ เข้าไปทางนู้นเลยฮะ ครับทุกคนครับวันนี้มาดู โบราณสถานอีกหนึ่งแห่งนะครับอยู่ติดกับวัดแรงเลย นี่ฮะนี่คือคลองโบราณ คลองโบราณ ตั้งแต่นู้นนะ ยาวมา คลองโบราณ